คลิปนี้จะเป็นการรีวิวคุกกี้ฟินองเซียแบบจัดเต็ม แล้วก็คุกกี้แวมไพร์แล้วก็เอสเปรสโซ่ที่มี candy มาใหม่เลย ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา ร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ของฟินองเซียก่อนเลยแล้วกัน คลิปนี้ก็รีวิวแบบเออครบทั้ง สาม อย่างเลย ผมว่าน่าจะเป็น สาม อย่างที่เพื่อนๆอยากดูกันมากสุดใน patch นี้นะครับ มาจัดเต็มเลย เริ่มจากฟินองเซียก่อนเลยนะครับ ฟินองเซียตัว skill ของมันเองนะครับ ก็คือในตอนที่เริ่มต้นเกมเนี่ย เจ้าตัวนี้จะเลือกเป้าหมายคุกกี้หนึ่งตัวในทีมเราเป็นเป้าหมายในการปกป้องนะครับ แต่ถ้าเราหยิบเจ้าตัวครีมคอตเต้มาในทีมเดียวกับฟินองเซีย มันจะบังคับ auto เลยว่าเจ้าตัวนี้จะป้องกันเจ้าตัวครีมคอตเต้เป็นตัวแรก แต่ถ้าไม่ใช่เป็นตัวครีมคอตเต้จะเลือกคุกกี้ที่พลังโจมตีสูงสุด เช่น ในทีมนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะมีเอสเปรสโซ่พลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน แวมไพร์พลังโจมตี เก้าหมื่น ตัวอื่นก็ประมาณ สี่หมื่น ฉะนั้นเจ้าตัวฟินองเซียเนี่ยก็จะป้องกันปกป้องเจ้าตัวแวมไพร์นะครับ ในกรณีนี้ก็แล้วแต่ว่าตัวที่เราใช้ตัวอื่นในทีมเนี่ยเป็นตัวอะไรนะครับ อืม และเมื่อมันเลือกเป้าหมายได้แล้ว ซึ่งมันเลือกเป้าหมายโดยอัตโนมัติตั้งแต่เริ่มเกมอยู่แล้วนะครับ ตอนที่เจ้าตัวนี้กด skill นั้นจะเป็นการสร้างโล่ heal แล้วก็ buff สามอย่างในเวลาเดียวกัน ทั้งตัวที่มันปกป้อง แล้วก็เจ้าตัวฟินองเซียเองนะครับ ก็คือ buff heal สร้างโล่ให้กับ สอง ตัวนะครับ เออ ซึ่งมันก็จะมี damage แน่นอนตอนกด skill แล้วก็มีการ heal นะครับ มันจะมีการ buff ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบห้า วินาที buff ลดความเสียหาย critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นานถึง สิบห้า วินาที buff เพิ่มพลังโจมตี สิบสี่จุดเจ็ด ถึง สิบห้า วินาที อันนี้คือของเลเวล เจ็ดสิบ นะครับผม แล้วก็โล่แห่งแสงก็จะไม่ได้เหมือนโล่ธรรมดานะครับ โล่แห่งแสงอันนี้มันจะอิงตามพลังชีวิตของฟินองเซียนะครับ ก็คือสมมุติว่าเอ้ย อีกตัวนึงเนี่ยอาจจะไปอ่านมันไป buff แวมไพร์ใช่ไหมเฮ้ยแวมไพร์โล่เฮ้ยเลือดมันน้อยไปหน่อยไหมแสนสี่ฟินองเซียบอกไม่ต้องคิดจากเลือดของมันเอง เลือดมันก็ของผมเก้าดาวมา สามแสนห้าหมื่น ก็อิงจากเลือดของฟินองเซียเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นโล่ก็จะค่อนข้าง มีความหนาระดับในระดับหนึ่งเพราะว่ามันคิดจากเจ้าตัวฟินองเซียอยู่แล้วนะครับ อืม ซึ่งโล่เนี่ยก็จะเป็นโล่แห่งแสงนะครับผมอยู่ถึงห้าวิ และตอนที่มันสร้างโล่อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนที่โล่หายไปเนี่ยมันจะลงทัณฑ์แห่งแสงแก่ศัตรูที่สร้างความเสียหายให้กับโล่ก็คือใครตีโล่มาก็รับ damage ไปอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่ได้รับเต็มๆนะ รับไปครึ่งหนึ่งนะครับ ตัว skill บอกเลยความเสียหายคงที่เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่โล่แห่งแสงได้รับเลเวลเยอะๆ ดาวเยอะๆ มันทำให้โล่มันหนาขึ้น เออ แล้วก็มันทำให้การ heal เนี่ยมันแรงขึ้น เพราะว่าการ heal ของฟินองเซียนั้น จะอิงนะครับ พลังโจมตีของฟินองเซียเป็นหลักนะครับผมอ่าอิงจากเจ้าตัวนี้เลย ส่วนเอสเปรสโซ่แล้วกันนะครับเอสเปรสโซ่เนี่ย candy เนี่ยตอนนี้ผมตีไว้ที่เลเวลสิบแล้ว ก็แนะนำว่าถ้าจะตีพวก candy สามตัวมาใหม่เนี่ย ให้แนะนำว่าตีแวมไพร์ก่อนแวมไพร์ความสำคัญอันดับหนึ่งเอสเปรสโซ่เป็นอันดับสองแต่ผมมองว่าเอสเปรสโซ่กับแวมไพร์เอ้ยเลเวลสิบก็ใช้งานได้ดีมากๆแล้ว มาดูเจ้าตัว candy ของเอสเปรสโซ่ก่อนนะครับ เอสเปรสโซ่เนี่ยนะครับก็จะสร้างพายุหมุนเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเนี่ยเราสามารถดูกดดู skill ในเกมได้นะครับนี่เห็นไหมเออเนี่ยสร้างพายุหมุนไปปั๊บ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 นี่นะครับเออเราก็จะมีเจ้าตัว damage ปิดท้ายนะครับแล้วก็จะดึงแม้กระทั่งศัตรูที่ทนทานต่อการขาดตอนของ skill เข้ามาอย่างใจกลางเวท โดยในการระเบิดครั้งสุดท้ายจะมอบเอฟเฟกต์บาดเจ็บเอฟเฟกต์บาดเจ็บก็คือเอฟเฟกต์เดียวกับดาร์กโกโก้ที่ลดพลังชีวิตสูงสุดนะครับและเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่สามารถลบล้างด้วยแว่นตาหรือสมุนไพรได้ ก็จะทำให้อีกทีมมีโอกาสตายเร็วขึ้นเพราะว่าพลังชีวิตสูงสุดเขาลดน้อยลงนะครับ แล้วก็ในการระเบิดครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะสามารถยุติ skill ของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับ อันนี้คือของแคนดี้แล้วนะ ในขณะที่เอสเปรสโซ่ใช้ skill จะทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill ได้ มากขึ้นนะครับผมนี่ แล้วก็ความเสียหายเนี่ยนะครับ ความเสียหายก็จะมี หนึ่ง ครั้งเนี่ยของผมเนี่ยตอนนี้เลเวลสิบนะ ก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้า แล้วก็ความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม แล้วก็ บัตร debuff บาดเจ็บของเจ้าตัวนี้จะเป็น แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบ วินะครับ คือ debuff บาดเจ็บมันแต่ละตัวไม่เท่ากัน สมมติผมสมมติเป็น Dark ใช่ไหมครับเอพิโซแปดจุดหก ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่ง debuff บาดเจ็บถึงแม้ว่าเราจะหยิบ Dark แล้วก็เอสเปรสโซ่มาพร้อมกันเนี่ย มันก็จะจำกัดสูงสุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ก็คือมันไม่มีทางแบบว่า เอ้ย ซ้อน debuff ไปรัวๆ ใส่ลด cooltime ไปรัวๆ ให้มันแบบ เอ้ย เลือดเหลือแค่ครึ่งหลอด เลือดสูงสุดทำไม่ได้นะ เพราะว่า debuff ลด เจ้าตัว debuff บาดเจ็บมันมีเพดานของมันอยู่แล้วที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Candy Espresso ถ้าเราตีเลเวลสิบขึ้นไปแล้วเนี่ย คือ candy ของทุกตัวเนี่ย ถ้าเราตี candy เลเวลสิบเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์เสริมไปอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมาก สามตัวที่ผ่านมาเนี่ย เอ้ย เอฟเฟกต์เลเวลสิบแจ่มมาก อย่างเจ้าตัวเอสเปรสโซ่จะมีการ stun เพิ่มเติมจาก skill สุดท้ายเพิ่มด้วยนะครับ เออ คือตอนระเบิดเสร็จมี stun หมู่ให้ด้วย เจ๋งมาก อย่างกับนางฟ้าทะเล ไม่ได้ stun นานท่าหรอก แต่การ stun ก็เป็นข้อดีมากๆอยู่แล้ว และก็จะมีความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายที่มีภูมิคุ้มกันต่อการ stun สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือแรงขึ้น แต่ตรง stun อะเด็ดมากนะครับ ส่วนแวมไพร์นะครับ แวมไพร์เนี่ย candy พิเศษ ตัวนี้ไม่ต้องเลเวลสิบก็ใช้งานจริงในการตีบอสมังกรได้ บอสมังกรขอแค่มี candy เลเวลหนึ่งก็ใช้งานได้ดีแล้วนะครับ แต่นี่คือผมพูดถึงเลเวลสิบแล้วกันนะ เจ้าตัวนี้ก็จะกลายร่างเป็นค้างคาวโจมตีไปที่ศัตรูหลังสุด อันนี้คือ skill เดิม แล้วก็สร้างความเสียหายแล้วก็ฮิวเลือดนะครับ ตามปริมาณความเสียหาย แต่ถ้าเราตี candy ปุ๊บจะมีสิ่งที่เพิ่มเติมก็คือศัตรูที่โดนจุดเจ้าตัวนี้ skill ใส่จะได้รับ debuff เลือดไหลนะครับ และเมื่อ skill ทำงานเนี่ยก็จะเกิด critical นะครับผมต่อศัตรูที่ได้รับ debuff เลือดไหลก็คือโจมตีรอบแรกคิดไม่คิดไม่รู้ แต่รอบสองถ้าตัวเนี้ยแวมไพร์มันมา skill ไปโดนตัวที่มี debuff เลือดไหลอยู่อ่ะมันจะ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้า debuff มันยังอยู่นะ เออ ซึ่งเจ้าตัวนี้โจมตีปกติก็จะเป็นการโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้สามตัวนะครับแล้วก็จะดูดเลือดและฮิวพลังชีวิตตัวเองนะครับแล้วก็ debuff เจ้าตัว debuff เลือดไหลเนี่ยนอกจากที่ทำให้การโจมตีรอบสองมันจะ crit ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเลือดลดไหลเองเรื่อยๆด้วยนะครับก็ตามชื่อเลยนะครับซึ่งก็เลยเด็ดมากนะครับและถ้าเราเจ้าอัพแคนดี้เจ้าตัวนี้ถึงเลเวลสิบแล้วเมื่อแวมไพร์ตายนะครับมันจะชุบชีวิตขึ้นมาหนึ่งรอบด้วยพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแคนดี้เลเวลสิบและจะ reset cool time ก็คือมันตายมันตายปุ๊บมันจะเกิดขึ้นมาใหม่และจะ skill ได้ทีหนึ่งเลยทันทีและตอนนี้มันคืนชีพขึ้นมามันจะมีโล่อมตะด้วยหนึ่งวิก็คือถ้ามันเกิดมาไม่น่าจะโดนแล้วไม่โดนตัวไหนแบบแย่งใช้งาน skill อ่ะเฮ้ยมันจะได้ไป skill และอย่าลืมเจ้าตัวนี้ skill แล้ว heal เลือดมาผมก็เลยบอกว่าเออแวมไพร์เนี่ยเลเวลสิบก็โอเคแล้วเพราะว่าคืนชีพมา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราตีศัตรูไปเราก็ได้ฮิวเลือดเข้ามาในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท็อปปิ้งที่ผมจะใช้ในคลิปนี้กันก่อนเลยนะครับอ่ะก็เจ้าตัว น้องหมัดไซตามะเนี่ยก็จะใช้เป็นลดเสียหายฟินองเซียเนี่ยผมใช้เป็นลดเสียหายนะครับก็ผมใส่ลดเสียหายเยอะๆเลยเพราะว่าในทีมนี้มันต้องใช้ท็อปปิ้งแบบลดเสียหายหลายแบบผมก็เลยกระจายกระจายไปทัพทีมผมใช้เป็นลดเสียหายออฟลอง cool time นะครับก่อนหน้านี้ผมได้ลองใช้แบบ cool time แล้วรู้สึกเอ้ยมันก็ดีนะแต่ก็มีข้อเสียอยู่ที่ว่าบางทีถ้าเราเจอแวมไพร์อะไรเงี้ยแล้วมันแบบว่า มันอาจจะตายเร็วไปหน่อยอะไรเงี้ยผมก็เลยเล่นเป็นลดเสียหายในตอนนี้เอสเปรสโซ่ผมใช้เป็นลดเสียหายแต่ก่อนหน้านี้ผมก็เล่นโจมตีนะครับซึ่งถ้าเราใช้ให้เอสเปรสโซ่เป็นโจมตีเนี่ย แล้วพลังโจมตีมันเยอะกว่าแวมไพร์เจ้าตัวฟินองเซียก็จะไป ป้องกันเจ้าตัวเอสเปรสโซ่แทนให้ก็จะอึดขึ้นนะครับแล้วก็แวมไพร์ผมใช้เป็นโจมตีออฟลองลดลดเสียหายแล้วก็ออฟลองโจมตีเยอะๆเลยก็แวมไพร์ประหยัดดีอย่างหนึ่งก็คือผมจัดท็อปปิ้งเซตเดียวอะใช้ได้ทั้ง arena แล้วก็ตีมังกรก็คือตีมังกรผมก็ใช้เซตนี้ง่ายดีซึ่งเซตนี้นะครับ แวมไพร์จะเป็นตัวที่พลังโจมตีสูงสุดในทีมนี้ฉะนั้นฟินองเซียเราจะปกป้องเจ้าตัวแวมไพร์ก็คือแวมไพร์เราก็จะกัดแรงขึ้นอึดขึ้นเออแล้วก็มีโล่ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มจากท่านที่ rank อ่ะเอา rank สูงกว่าเราก่อนเลยนะครับท่านนี้นะครับ ผมว่าพลังล้านสี่แล้วก็ปิดผมว่าทีมเดียวกันนะครับแต่ท็อปปิ้งไม่รู้จะเหมือนกันไหมโอ้ท่านเนี้ยดาวโหดกว่าผมนะแต่น่าลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทีมเดียวกันใช่ไหมเออใช่เป๊ะเลยนะครับโอ้ top ร้อยซะด้วยมาฟินองเซีย buff แล้วก็ทับทิมแล้วก็เอสเปรสโซ่ระเบิดไปแล้วก็แวมไพร์กัดไปฟึบโอ้แลกกันนะครับผมโอ้โหเลือดเปอร์เซ็นต์ตุ้มตั้มตุ้มตั้มนี่เห็นไหมโอ้ยอันนี้เอสเปรสโซ่เราโดนกัดนะครับผมแล้วก็เอสเปรสโซ่ไปเออแล้วก็แวมไพร์ถอยไปกัดโดนตัวอะไรวะเนี่ยฟึบโดนทับทีมเขานะครับเขากัดโดนเขากัดโดนทับทีมเราเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าทับทีมผมใส่ cool time น่าจะแตกไปแล้วแล้วก็ไประเบิดไปเอออุ้ยโดนโดน stun แวมไพร์เขาไปกัดก่อนฟึบแตกไหมอุ้ยแวมไพร์เขาไม่แตกว่ะเหลือนิดเดียวเว็บแวมไพร์แวมไพร์เอาแวมไพร์เขาให้ เออแวมไพร์เหมือนเขาจะชุบแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยเห็นไหมแวมไพร์ชุบเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะได้เลือดโดนเราต่อยไปสวยนะครับเหลือแค่สามตัวเท่านั้นแล้วก็ฟินองเซียเอสเปรสโซ่เป่าไปแลกกันเป่าฟึบปิดงานเขาโอ้ยแวมไพร์เราเก็บเอสเปรสโซ่เขาเก็บสวยเออไม่ได้อย่างนี้นะครับต่อยมาอุ้ยฟินองเซียอู้ฟินองเซียตายไปก่อนอุ้ยเหลือนิดเดียวแวมไพร์เกิดขึ้นมาใหม่กัดไปเอ้ยตายแล้วโอ้โหนิดเดียว อ่าท่านต่อไปนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย เท่ากันอันนี้เป็นทีมบราวสมุนไพรนะครับอันดับใกล้กันเลยนะอ่ะเป็นฟินองเซียตีไวนะครับผมอ่ะฟินองเซียเนี่ย buff แวมไพร์แวมไพร์ก็จะได้โล่แสงมานะครับแวมไพร์กัดไปโดนบราวแต่ถ้าเรากัดโดนบราวบราวจะไม่ได้รับ buff เลือดไอเลือดไหลนะเพราะว่าบราวตอนที่ใช้ skill มันจะมีภูมิคุ้มกันต่อ debuff อยู่แล้วนะครับผมเออ ฟึบอื้อหือตัวโอ้โหสมุนไพรเกือบตุยนะครับเอาสมุนไพรเขาตุยให้ได้เออเอสเปรสโซ่ระเบิดปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บเออนะครับแวมไพร์กัดปิดงานเออปิดปิดสมุนไพรเขาได้แล้วโอ้ยเราโดนระเบิดนะครับเอสเปรสโซ่เราตุยไปแล้วนะครับแล้วก็ทับทีมไปเอ้ยโอเคฮิวขึ้นมาแล้วแว่นนะครับยืนได้แวมไพร์เขาไปกัดโดนโดนบาวโอ้โหบาวไม่เออบาวโดนพี่หมัดปิดงานแต่โดนแวมไพร์ไปก่อนแล้วส่วนตอนนี้เขาเหลือแค่สามตัวเขาต่อยมาเออเขาตุยไปแล้วเหลือโดนโล่ไปสวยนะครับเหลือฟีนองเซียตัวเดียวแวมไพร์กัดปิดงานอุ้ยยังไม่ตายนะครับแต่เขาได้มี debuff เลือดไหลแล้ว ถ้ามันยืนทนไหวถึงแวมไพร์รอบต่อไปซึ่งไม่ไหวนะครับท่านต่อไปครับเป็นอ่ะท่านนี้แล้วกันห้าพันห้าเป็นปิดตัวกลางแล้วก็ตัวหลังนะครับอาจจะเป็นแวมไพร์ถ้าพลังล้านสามมีโอกาสเป็นแวมไพร์สูงมากนะครับ ผมว่าใช่นะครับอ่ะใช่ด้วยนะครับผมช่วงนี้เห็นพลังเยอะๆนี่ผมเห็นเอ้ยน่าจะแวมไพร์เอสเปรสโซ่สักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีก็มาคู่กันนะครับกัดไปฟึบเรากัดโดนพาเฟ่นะครับผมต่อยไปเออเนี่ยเห็นไหมพาเฟ่แล้วก็จะไหลไหลแบบลดเองเรื่อยๆนะครับผมทับทีมไปแล้วก็ไปฟินองเซีย buff เจ้าตัวแวมไพร์แวมไพร์ตอนนี้เราแรงมากกัดไปปุ๊บ พาเฟ่เขายังยืนไหวนะครับพาเฟ่โอ้โหพาเฟ่เขาฮิ้วขึ้นมาเราโดนต่อยมาทับทีมยืนไว้ก่อนทับทีม buff เออนะครับสวยนะครับแวมไพร์เขาไปกัดอุ้ยกัดโดนราชินีราชินีเขาแตกนะครับทับทีมเราก็ไปตามแล้วก็อย่ารอรอรอตอนนี้เอสเปรสโซ่เปิด skill ระเบิดฟึบเออแล้วก็หยุดเข้าไปก่อนแล้วก็ต่อยเออจุ๊บโดนดาร์กมาแวมไพร์กัดโดนแวมไพร์เขาแวมไพร์เขาปิ้งหนีแต่โดนพี่ดาร์กพี่ดาร์กมีติด debuff ดาร์กเกือบตายเออดาร์กตายแล้วโดน debuff เลือดไหลตายนะครับมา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 แล้วก็แวมไพร์เขาไปกัดกัดโดนตัวอะไรวะโดนอ่ะโดนโอ้โหไม่โดนอะไรเลยเขาเหลือแวมไพร์ตัวเดียวสวยแวมไพร์เกิดขึ้นมาใหม่นะครับกัดเราเราเกิดขึ้นมาใหม่เหมือนกันกัดคู่ไปเออเนี่ยแหละนะครับอ่านี้ refresh กระดานมาใหม่แล้วอ่ะหกพันกันเลยนะครับผมว่าทีมเดียวกันเอ้ยไม่ใช่ว่ะเป็นดาร์กกับครีมคอตเต็ดนะครับเอ้ยไม่ใช้ตัว heal เลยนะเนี่ยนะครับใช้เป็นฟินองเซีย heal นะครับ อุ้ยมาดูกันแต่เราจะโดน debuff บาดเจ็บเยอะมากเพราะเขามีเอ้ยเออเจ้าตัว debuff บาดเจ็บก็คือลดพลังชีวิตสูงสุดจากดาร์กแล้วก็เจ้าตัว S เอ้ยเขาใช้ S ไหมเหมือนผมไม่เห็น หรือมีวะแต่ผมเออไม่ใช้ไม่ใช้โอดูผิดไปโทษทีครับโทษทีครับอ่าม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 ารับทีมฮิวขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็เอสเปรสโซ่เออหลังหนึ่งทีระเบิดเป๊ะพอดีนะครับแวมไพร์เกิดขึ้นมาใหม่กัดโดนแวมไพร์แวมไพร์เราเกิดขึ้นมาใหม่กัดโดนแวมไพร์เขาแวมไพร์เขาตุยสวยเขาเหลือแค่สองตัวเท่านั้นเอสเปรสโซ่ยืนไว้ก่อนแวนต้าฮิวเออมานะครับเขาเหลือแค่สองตัวเท่านั้นเราตบไปต่อยไปแล้วก็แวมไพร์ปิดงานไม่กัดไปฟึบตอนนี้โดนฟีนองเซียฟีนองเซียเขาโอ้โหมานะครับผมเออสวยไปนะครับต่อยต่อยเหลือแค่ดาร์กตัวเดียวแวมไพร์ปิดงานฟึบเอ้ยเนี่ยแหละนะครับมาถ้าต่อไปเป็นอ่ะห้าพันเจ็ดท่านนี้แล้วกันนะครับ โอ้ปิดตัวนี้เหรอ ผมไม่แน่ใจตำแหน่งยืนเอสเปรสโซ่กับเอแคร์ว่ามันยังไง ลืมไปแล้วนะครับ let's go let's go นะครับ เป็นอันดับใกล้กันด้วย เป็นอ่าเป็นคิมคอสนะครับผมอ่าไปฟินองเซีย แล้วก็ทับทีมไป แล้วก็ระเบิดตู้เอสเปรสโซ่แวมไพร์เข้าไปกัดโดน โดนตัว เอ้ย โดนตัวอะไรวะ มองไม่ทัน อุ้ย อือ อ๋อ โดน โดนเจ้าตัวไวเบอรี่นะครับผม แล้วก็ไป แล้วก็เอสเปรสโซ่ระเบิดนะครับ คือจังหวะ skill ที่ผมเซตไว้ก็คือทับทีมจะออกก่อนเอสเปรสโซ่มันก็จะได้รับ buff พลังโจมตีนะครับผมเนี่ยทับทีมออกก่อนแล้วก็เอสเปรสโซ่ต่อนะครับผมฟึบระเบิดพอดีปุ๊บแตกนะครับแล้วก็แวมไพร์เข้าไปกัดโดนครีมคอสครีมคอสโอ้ยครีมคอสแตกเรียบร้อยนะครับมารอรอแว่นตายืนไว้ก่อนลูกทับทีมกับเอสเปรสโซ่แล้วก็ฮิวขึ้นมาโอเค ยืนได้ยาวๆมามามาแล้วก็แวมไพร์เข้าไปกัดโดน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 พี่หมัดไซตามะนะครับพี่หมัดพี่หมัดเออเราทับทีมเปิดเรายืนอยู่ครบแล้วก็ระเบิดตุ้มเออ stun ไปแวมไพร์ปิดงานก่อนไหมหรือตายก่อนดักดักโดนแวมไพร์กัดเออ อ่าอันนี้รีหน้ากระดานมาอุ้ยบนสุด หกพันหนึ่ง กดเลยดิ พลังล้านสี่ปิดสองผมว่าทีมเดียวกันเฮ้ยดาวใกล้กันเลยนะนะครับดับเท่าไหร่เนี่ยอ่าห้าสิบโอ้นะครับมาทีมเดียวกันเป๊ะ แฝดกันมาอีกแล้วนะครับทับทีมไปเอสเปรสโซ่นะครับแวมไพร์เข้าไปกัดฟึบโดนทับทีมทับทีมเขายืนอยู่ได้นะครับแต่เราเอสเปรสโซ่เราโดนกัดนะครับผมเออแล้วก็ทับทีมมาแล้วก็ฮิวเอสเปรสโซ่ต่อนะครับผมไปแล้วก็แวมไพร์เข้าไปกัดฟึบอุ้ยโดนโดนอะไรวะน่ะโดนทับทีมอุ้ยทับทีมเขายังไม่ตุยเหรอ อุ้ยเราฮิวทับทีมเราฮิวขึ้นมาเอสเปรสโซ่ระเบิดไปฟึบเออนะครับผมอืมเราโดนอุ้ยทับทีมเราแตกแวมไพร์เข้าไปกัดโดนเอสเอสแตกสวยนะครับผมเอออุ้ยตีเขาเหลือแค่สามตัวเราก็เหลือตอนนี้เราเล็งยังเหลือสี่เออได้ฮิวขึ้นมาสวยนะครับแวมไพร์เข้าไปกัดน่าจะโดนฟีนองป่ะโดนฟีนองหรือหมัดวะเนี่ยเออโดนพี่หมัดไซตามะเออเอาพี่หมัดก่อนก็ได้อะแล้วก็เอสเปรสโซ่ระเบิดตุ้มนะครับแล้วก็ stun ไปเออสวยนะครับผมแวมไพร์เออแวมไพร์ก็ตุยเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็แวมไพร์เราก็บินขึ้นมาฟึบเอ้ย อุ้ยลุ้นนะเนี่ยนะครับ ตีใครดีวะเนี่ยนะครับดูก่อนมีคนนี้ครับอันนี้ทีมเดียวกันแน่เลยผมว่าทีมเดียวกันเจอเยอะแล้วว่ะเอามาเป็น dark ซะหน่อยแล้วกันนะครับเออพลังมันไม่ได้เยอะเนาะถ้าใส่แวมไพร์ส่วนใหญ่แวมไพร์จะใส่โจมตีแล้วพลังมันจะโดดมากนะครับลืมดูพลังไปว่าล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองประมาณนี้นะครับคนนี้กัดไปโดนโดนแกะนะครับแกะเขาเกือบตุยแล้วนะครับต่อยไปแกะต่อยเออแกะตุยใน wave แรกเลยนะครับผมนี่เราก็เอสเปรสโซ่ระเบิดไปต่อนะครับผมไปฟีนอง buff แวมไพร์กดนะครับผมนี่ อย่างอันนี้ฟีนองผม buff แวมแวมก็จะสุดมากนะครับผมทับทีมไปก่อนอุ้ยโดนต่อยโอเคแล้วก็เอสเปรสโซ่ระเบิดตุ๊บแล้วก็แวมไพร์บินเข้าไปกัดนะครับโดนตัวอะไรวะโดน dark นะครับผมโดน dark ใช่ไหมวะโอ้เขาเหลือสามตัวนี่หว่าลืมดูโอเคเออโดน dark โดน dark ถูกต้องแล้วเอสเปรสโซ่ระเบิดตุ๊บไปแล้วก็ stun ไปเออเราก็ stun ต่อนะครับแวมไพร์กัดปุ๊บปิดงานไหมไม่ปิดนะครับผมมาแล้วก็ทับทีมขึ้นมาแล้วแล้วก็เอสเปรสโซ่ระเบิดไปเอ้ยเนี่ยเออจุ๊บโอเคครับเฮ้ยสามตัวเขาโอ้โหสามตัวแทงมันอึดเหลือเกินมันตีกันจนเหนื่อยกัดเข้าไปเออสวยต่อยเอ้ยเหลือแค่ตัวเดียวโอ้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวฟินองเซียแวมไพร์แล้วก็เอสเปรสโซ่เดี๋ยวเราจะเรียงทีละตัวกันเลยฟินองเซียดีไหมดีมากถ้ามันไปอยู่ใน tier จะอยู่ tier ไหน ไม่ tier หนึ่งก็ tier สองนะครับ tier หนึ่งผม เอส เอส ใช่ไหม tier สองผมจะไม่ได้ S บวกหรือ เอส เอส นะครับ S บวกมั้ง ก็คือไม่ S บวกก็ เอส เอส ก็คือดีครับ น่าทำครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็น เอสเปรสโซ่นะครับ เอสเปรสโซ่เนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าไม่ S บวกก็ S แต่น่าจะไปทาง S บวกมากกว่า มีโอกาส เอส เอส ไหม มีโอกาสแต่ใจผมอะเอ็นเอียงไปทาง S บวกธรรมดามากกว่านะครับ เออผมว่าฟินองเซียจะดีกว่าแวมไพร์จะดีกว่าเอสเปรสโซ่นะครับ ส่วนแวมไพร์ดีไหมแวมไพร์ เอส เอส ไปเลย ไม่ก็ S บวกนะครับ ก็ดีกว่าเอสเปรสโซ่แหละตัวนี้ก็จะถ้าความน่าปั้นเนี่ยก็จะเท่าๆกับฟินองเซีย แต่ผมมองว่าแวมไพร์ในแผ่นนี้ก็น่าปั้นกว่าฟินองเซีย เพราะว่าแวมไพร์เราใช้ในการตีมังกรด้วยนะครับผมเออมาเดี๋ยวเอยเออคลิปนี้ผมแถม แถมตีมังกรให้หน่อยแล้วกันนะครับผมว่าเออตีมังกรเนี่ยมันใช้แวมไพร์เนี่ยเอ้ยตีแล้วมันจะจังหวะเป็นประมาณไหนนะครับผมอ่ะผมกดฝึกต่อสู้แล้วกันอ่ะดูที่ผมใช้ท็อปปิ้งก่อนแล้วกันนะครับ นี่ผมใช้เป็นเซตนี้นะครับ มากดตีจริงกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นแวมไพร์เซตเดียวกับอารีนาเลยนะ อันนี้ถือว่าแถมแล้วกันนะครับ ไหนๆก็เอาจัดเต็มไปแล้วนะครับ ผมก็จะกดเจ้าตัวแกะตอนแสกกลางของ เอ แคร์ อยู่แล้วเหมือนเซตอื่นๆปกติเลยนะครับ แล้วก็ผมจะรอคำว่าบอสหายผมจะกด เอ แคร์ กับ Affogato พร้อมกันนะครับ แล้วก็กด auto นะครับ กดพร้อมกันแล้วก็ auto แล้วกดแวมไพร์ตอนครึ่งหลอดของหนังสติ๊กนะครับ หลังจากนั้นผมก็กดอ่ะกดแกะไว้หน่อยก็ดีนะครับ โอเค หลังจากนี้ก็ auto ได้แล้ว ไม่มีอะไรแล้ว จบนะครับ เดี๋ยวดู damage กันนะครับ ฟึบไปอโฟกาโต้นะครับผม เอแคร์ แกะนะครับผม แล้วก็แวมไพร์ไปนะครับผม ฟึบ โอเค แล้วก็แวมไพร์เกิดขึ้นมาใหม่กัดซ้ำนะครับผม เออ นี่ จบเรียบร้อย เร็วง่าย <laughs> damage นะครับผม อันนี้คือผมตีสุดเลยนะ ไม่มีแบบว่ารีเลยนะ อันนี้คือ สามสิบจุดสาม ล้านนะครับผม อ่า อันนี้คือแค่ candy แค่ candy อย่างเลเวลสิบ ถ้า candy level เยอะกว่านี้ มันจะแรงกว่านี้ได้อีก มันม่วงเนี่ย ถามว่าเจอคนใช้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดประวัติที่ผมโดนตีมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ผมเพิ่งมาใช้ทีมนี้เนี่ย มาได้ไม่นานนะไอ้ที่ผมใช้ในคลิปเนี้ย ก่อนหน้านี้เหมือนผมจะว่าเจอคนสองคนมันมันม่วงอ่ะเออ แล้วตอนนั้นผมตั้งป้องกันแบบทีมกากๆไว้เลยอ่ะ มันก็เลยตีเข้านะครับ เดี๋ยวก่อนหาก่อน เนี่ยเอาเอาให้ดูเลยนะครับ เรียวๆเลยนะว่ามันม่วงเนี่ยมีไหมนะครับ มันม่วงมันยังไม่เจอเลยว่ามันม่วงหายไปไหนเนี่ย มันม่วงมันม่วง เฮ้ยผมจะนี่นี่นี่มีเจอคนนึงอ่ะท่านเนี้ยเป็นมันม่วงฟินองเซียเนี่ยเขาใช้ไหมเนี่ย นี่เขาปิดเฮ้ยน่าจะใช้อยู่มั้งอ่ะแถมแถมอีกคลิปนี้แถมเยอะอ่ะใช่ไหมเอออ่ะ slow หน่อยผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเจอมันม่วงทับทิมไปเอสเปรสโซ่นะครับเราเปิดตุ๊บเออแล้วก็แวมไพร์กัดเข้าไปนะครับผมอีกทีมนี่คือเขารวม candy สามตัวเลยนะครับ <laughs> เอ้ยอุ้ยโดนต่อยนะครับอุ้ยมาทับทิมไปแล้วก็เอสเปรสโซ่นะครับฟินองเซียนะครับผมแล้วก็แวมไพร์อุ้ยแวมไพร์แวมไพร์ไปกัดโดนเอสแตกนะครับโดนอ่านะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้าเฮ้ยมันม่วงโหมันม่วงเขายังยืนอยู่แต่สามตัวตัวอื่นเขาไปแล้วนะครับผมไปแต่คือท่านนี้เนี่ย rank อาจจะไม่ได้เท่าผมท็อปปิ้งอาจจะแบบว่าเออไม่ได้ตึงมือเท่านะครับก็ไม่เป็นไรก็เอามันม่วงมาให้ดูแต่ไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามันม่วงเขาเลเวลเท่าไหร่นะครับ มาโอ้โห buff เขา stack สี่แล้วนะครับ ไปมันม่วงมันม่วงยืนโอ้โหลบล้างมานะครับเอสเปรสโซ่ไป เออนะครับฟึบ ไปกัดโดนมันม่วงเออมันม่วงมันอึดจังวะโอ้ยมันยืนนานจังวะ เอ้ยต่อยเร็วเร็วเร็วเอาแวมไพร์เออเหลือมันม่วงตัวเดียว แวมไพร์เขาเกิดขึ้นมาใหม่กัดแวมไพร์เรานะครับโอ้โหโดนอุ้ยโอ้โหทีมเขายืนอึดมากนะครับกัดโดนแวมไพร์แตกแวมไพร์แตกโอเคเหลือมันม่วงโอ้ยมันอึดจริงเลยมันม่วงมันจะมันจะยืนอะไรนานขนาดนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้อันนี้อันนี้ไปจริงๆและแถมเยอะแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ